สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับนี่เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษกับรถ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ ไม่แพ้แบรนด์นะครับเจ้าตลาดเลยนะครับ และราคาต้องบอกว่าราคาดีมากนะครับ ได้ปีใหม่นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ และไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ กับโปรโมชั่นนะครับพิเศษประจำเดือนนี้เลยนะครับ กับโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดเอาไปเลย 30,000 บาท และของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นตัว 2.4 GT Premium นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ และคันนี้นะครับ มาในปี 2020 กับรถเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น มือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ คู่มือ book service กุญแจสำรองนะครับ ประวัติเข้าศูนย์นะครับ มีให้ครบเลย และนะครับสำหรับราคาต้องบอกว่าเดือนนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ กับโปรโมชั่นจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยถึง 30,000 นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจอง 10,000 ก็ลดไปทันที 10,000 จอง 20,000 ลด 20,000ครับจอง 30,000ครับสูงสุดก็ลดให้ทันทีถึง 30,000 ต้องบอกว่าส่วนลดคือเยอะที่สุดนะครับในรอบปีนะครับไม่เคยลดเยอะเท่านี้เลยนะครับถ้าลูกค้าจอง 30,000ครับก็ลดไปเลยทันที 30,000 จากราคาหน้าป้ายนั่นเองนะครับกรณีลูกค้าซื้อฟรีดาวน์นะครับเงินจองของท่านนะครับก็ยังเหลือนะครับก็คืนมัดจำเต็มจำนวนวันออกรถก็คือ 30,000 บาทเลยนะครับเงินจองไม่ได้หายไปไหนนะครับหรือลูกค้าที่จะดาวน์เพิ่มนะครับเงินจองก็สามารถไปหักลบกับค่าใช้จ่ายวันออกรถได้เลยนะครับไม่เกี่ยวกับเงินจองของลูกค้านั่นเองนะครับและสำหรับคันนี้ถ้าจอง 30,000 ลด 30,000 ก็จะเหลืออยู่ที่นะครับ 869,000 นั่นเองนะครับจากปกติ 899 นะครับลดไปเลยทันที 30,000 เหลือ 869 นั่นเองนะครับและราคานี้ผมบอกเลยว่าของแถมจัดเต็มแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีปี 69 มาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่1ชุดเลยนะครับ4เส้นไปเลยนะครับและนะครับคันนี้ต้องย้ำว่าเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทนะครับนานสูงสุดถึง 7 ปีนะครับแต่นี่ของแถมแค่นะครับเรียกน้ำย่อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันอย่างละเอียดเลยนะว่าของแถมของแต่งนะครับจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเริ่มให้ดูนะครับรอบๆตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับเริ่มด้วยด้านหน้านั่นเองนะครับคันนี้นะครับจะเป็นโฉมใหม่แล้วนั่นเองนะครับกับ Mitsubishi นะครับ Pajero Sport นั่นเองนะครับระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบนี่เรดาร์ Adaptive Cruise Control นะครับหรือระบบช่วยในการขับขี่เนี่ยแปรผันความเร็วนะครับตามรถกันข้างหน้ามาให้เรียบร้อย มีกล้องรอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะครับป้ายทะเบียนสวยนะครับ 4429 แบบนี้เลยนะครับนี่มีเซ็นเซอร์นะครับหน้าหลังมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light นะครับเปิดปิดออโต้ด้วยนะครับนี่และมีตัวฉีดล้างนะครับกระจกไฟหน้าตรงนี้ด้วยนะครับหน้าเลนตรงนี้นะครับโอ้โหอันนี้ออปชั่นมาเต็มมากสำหรับตัวรถสีนี้นะครับสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนะครับและโดยส่วนตัวนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับรถสีนี้นะครับจากที่ประสบการณ์ที่ขายรถมานะครับทุกสีแล้วนั่นเองนะครับสีนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่ 1 ไม่ว่าจะ อายุรถนะครับจะผ่านไปกี่ปีนะครับรถใหม่รถเก่า5 ปี 10 ปีนะครับสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนะครับเขาก็ยังคงสภาพนะครับใหม่อยู่ตลอดเวลา 1 ริ้วรอยไม่ขึ้นนะครับ2นะครับดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะครับและรถสีนี้ก็เป็นหนึ่งสีนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับและคันนี้เป็นสีเดิมๆบางๆใสๆเลยนะครับไม่เคยเคลียร์สีไม่เคยทำสีรอบคันนะครับและนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้จะได้ล้อแม็กอลลอยขอบ 18 เป็นแม็ก two-tone ใบพัดแบบนี้เลยนะครับนี่แม็กใหม่มากนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดเลยนะครับและคันนี้เป็นยางเดิมติดรถนะครับเดี๋ยวนะครับผมพิเศษให้เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ1ชุดเลยนะครับ4เส้นนะครับให้พร้อมเดินทางกันไปเลยนะครับและให้ดูเลยครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับรถสวยๆเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับรถที่ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับแต่รถของที่ร้านเรามีใบ cer การันตีโครงสร้างตัวรถนะครับได้ว่าได้รถสวยเกรด A นะครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนั่นเองนะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะครับมีนี่กล้อง 360 องศารอบคันนะครับมีจุดเตือนจุดอับสายตานะครับ blind spot มีให้ครบนะครับและ Mitsubishi Pajero Sport ครับให้ออปชั่นมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับและกระจกมองข้างเขาจะพับเก็บแบบอัตโนมัติด้วยนะครับเวลาที่เราล็อกรถเนี่ยเขาก็จะพับเองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับหรือที่เวลาเราปลดล็อกรถนะครับอันนี้กุญแจอยู่ในระยะนะครับใกล้ตัวสามารถกดปุ่ม Smart Entry Keyless ตรงนี้ได้เลยนะครับกระจกก็จะกางเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับมีนะครับนี่กันรอยโครเมียมให้ทั้งหมด4บานนะครับกันสาดติดตั้งให้ใหม่แบบนี้เลยนะครับนี่ต้องบอกว่าคันนี้นะครับครบพร้อมใช้จริงๆนะครับ ให้ดูนะครับด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ สีสวยมากนะครับ สีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ และด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็น LED สั้นๆแบบนี้นะครับ ที่เราเรียกกันว่าโฉมใหม่คือไฟท้ายสั้นนั่นเองนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องรอบคันนะครับ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ กุญแจนะครับอยู่ในระยะแบบนี้นะครับ เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับ เราสามารถแตะนะครับ ปิดเปิดนะครับ จากตัวรถ แบบนี้เลยครับ นี่เป็น kick sensor หรือใช้เท้าแตะเปิดปิดนะครับ ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าได้เลยนะครับ และนี่ให้ดูเลยนะครับ ภายในนะครับ เราใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ 5D นะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ที่เราสั่งตัดใส่ให้รอบคันทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับ และแถวสุดท้ายนะครับ แถวที่ 3 เราสามารถพับเรียบนะครับ นี่เอาไว้เก็บของวางสัมภาระนะครับ กระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟนะครับอเนกประสงค์มากๆนะครับ หรือจะปูนอนนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีลูกเล็กเด็กๆนะครับ สามารถเอาปิกนิกมาปูนอนให้เรียบแบบนี้ได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราให้ดูร่องน้ำนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีขานนะครับ ไม่มีถอดนะครับ ไม่มีขยับนะครับ เม็ดสปอตนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ ชัดๆช้าๆแบบนี้เลยนะครับ และรถของที่ร้านเรานะครับ ทุกคันนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของออปชันด้านในสำหรับตัวรถคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นภายในสำหรับคันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจนะครับรีโมทแบบนี้นะครับ มีครบ 2 ชุด 2 ดอกนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ นี่โอ้โหเสียงเครื่องเงียบมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลแล้วนั่นเองนะครับ 2,400 ซีซีนะครับ และเดี๋ยวเราเริ่มต้นให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สีดำนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับ และนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับ ให้ดูเลยจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วนะครับ เป็นสี silver หรือสีบรอนซ์เงินแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ให้ดูนะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ไม่มีคราบกาวอักขระต่างๆนะครับ มีแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยมาแล้วรอบคันนั่นเองนะครับ หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับ มีแผนที่นำทางให้นะครับ สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับมีเดียต่างๆนะครับ ครบครันมากๆเลยนะครับ และนะครับฝาท้ายนะครับสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้ 1 จุดนั่นเองนะครับ และยังมีระบบแอร์คือ Nano E ก็คือระบบฟอกอากาศนะครับกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับ ตอนนี้ได้ด้วยนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้8 สปีดนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับออโต้เบรกโฮมีมาให้ครบถ้วนแล้วนั่นเอง และสำหรับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นดูแลศูนย์ทุกระยะมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับ เกียร์ paddle shift มีให้พร้อมนะครับ มาพร้อมด้วย Adaptive Cruise Control นะครับ แปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับนี่กระเป๋าคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับนี่มีครบเป็นกระเป๋าหนังแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานตัวรถหรือ book service เนี่ยสำหรับมิตซูบิชิเนี่ยเขาจะอยู่ในเล่มเดียวกันเป็นเล่มหนาๆแบบนี้นะครับ เป็นฉบับภาษาไทยนะครับ และคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ นี่ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ ไม่มีว่างไม่มีเว้นเลยนะครับ และล่าสุด เจ้าของเดิมเพิ่งเข้ามาตอนที่เลขไมล์ 89,000 กิโลนี้เองนะครับ ลูกค้านะครับสามารถดูแลนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะที่รอบถัดไปได้เลยนะครับ และคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมออกรถมา ตอน ต้นปีนะครับ ปี 2020 นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับนี่และคันนี้อย่างที่เราแจ้งเบื้องต้นว่ารถของที่ร้านเราทุกคันเนี่ยเราจะมีใบ cer นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ การันตีโครงสร้างตัวรถให้นะครับ เป็นใบรับรองคุณภาพนะครับ ว่าได้รถสวยเกรด A นะครับ จากสถาบันก็คือ One2Car Inspection นะครับ ลูกค้าสามารถไปดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ตรงนี้นะครับที่หน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ One2Car นั่นเองนะครับ ว่าคันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานสากลดีกว่านะครับ และเขาจะตรวจโอ้โหต้องบอกว่าหลายร้อยรายการมากนะครับโครงสร้างหน้าหลังเสา A เสา B เสา C นะครับว่าคันนี้นะครับไม่เคยมีการตัดต่อดัดแปลงคัสซีนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนะครับ ไม่เคยจมน้ำไม่เคยอัคคีภัยนะครับนี่โครงสร้างเดิมนะครับ ให้ดูโหต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ และมีใบตรวจเช็ควัดค่าสีให้พร้อมเลยนะครับ สีบางๆเดิมๆใสๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ 100 บวกลบนั่นเองนะครับ เป็นหลักไมครอนนั่นเองนะครับ ความหนาสีนั่นเองนะครับ คันนี้ก็การันตีให้ว่าคันนี้เป็นสีเดิมนะครับ และอย่างที่ผมแจ้งเบื้องต้นว่าคันนี้นะครับ ราคาเดิมหน้าป้ายเนี่ยอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษประจำเดือนนี้คือจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุด 30,000 บาทนะครับ ก็ลดไปเลยทันที 30,000 เหลือ 869 869 ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับ 1. ภาษีพรบปี 69 ต่อให้เต็มปีเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าโอนค่าจัดมีมาให้นะครับ ของแถมแบบจัดเต็มและคันนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ 1 ชุดเลยนะครับ เป็นยางใหม่แกะกล่องกันไปเลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนั่นเองนะครับ และนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ แถวที่ 2 นั่นเองนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ เบาะใหม่มากนะสำหรับห้องผู้โดยสารแถวที่2นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ เป็นเบาะหนังแท้แบบนี้เลยนะครับ เบาะใหม่นะครับยังแน่นยังตึงนะครับ สามารถติดตั้งนะครับ ในส่วนของคาร์ซีทได้ด้วยนะครับ2ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับนี่และพรมเข้ารูปแล้วใส่ให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และนะครับนี่รุ่นท็อปนะครับเขาจะมาพร้อมด้วยทีวีนะครับหน้าจอเพดานแบบนี้เลยนะครับนี่พลาสติกนะครับกันรอยหน้าจอจากป้ายแดงนะครับ ยังไม่ได้มีการแกะออกเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ต้องบอกว่าใหม่มากนะครับ หูฟังต่างๆนะครับ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับคันนี้อุปกรณ์ ครบหมดนะครับ จากศูนย์นะครับฝ้าเพดานนะครับ ใหม่มากนะครับใสสะอาดนะครับ ไม่มีรอยนะครับ เปื้อนรอยดำรอยอักขระเลขยันต์แต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าภายในเครื่องยนต์โปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้าตัวรถสำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าภายในเครื่องยนต์นะครับคานด้านหน้าแก้ม2ฝั่งซ้ายขวานะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับสัก1จุดเลยคันนี้ฝาเดิมโรงงานนะครับสีภายในต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับเมสปอร์ตนะครับรูกลมๆนะครับต้องสวยๆนะครับกลมๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์มกจากศูนย์อยู่ครบทุกจุดนะครับแก้มต่างๆคานต่างๆนะครับอักษร LR อยู่ครบนะครับรูกลมๆคานด้านหน้าตรงนี้นะครับคันนี้นะครับ marking แต้มสีนะครับสวยเดิมบางทุกจุดเลยจริงๆนะครับและเครื่องยนต์นะครับใหม่มากนะครับไม่มีรอยขันรอยแกะรอยถอดของเครื่องยนต์นะครับเพราะรถได้รับการดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนั่นเองนะครับ181 แรงม้าเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับที่สำคัญนะครับภาษีถูกนะครับประหยัดน้ำมันนะครับอัตราเร่งดีด้วยนะครับกับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium เป็นรุ่นท็อปขับ 2 ปี 2020 กับราคาปกติ 899,000 บาท แต่วันนี้นะครับคันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง 30,000 บาท เหลือเพียงแค่ 869,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับซื้อจากไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับกรณีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทนะครับนานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ 2.79% เท่านั้นนะครับของแถมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนจากไฟแนนซ์นะครับฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับฟรีกล้องบันทึกหน้ารถ 1 เครื่องนะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับแถมฟรีให้ 1 ปีเต็มนะครับและเรายังนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลและยังไม่พอเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับภาษีพรบนะครับเต็มปีเลยนะครับปี 2569 ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและยังไม่พอเท่านั้นนะครับราคานี้นะครับเดี๋ยวผมจะแถมฟรีในส่วนของยางให้ใหม่ 1 ชุดเลยนะครับยางใหม่ 4 เส้นไปเลยนะครับลูกค้าออกไปได้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับสามารถใช้ต่อเดินทางต่อทางไกลๆได้หมดเลยนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกมานะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับบริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับพอผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเคยนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับเรามีทีมงานมีแอดมินคอยดูแลให้คำปรึกษาทุกช่องทางเลยนะครับหรือสนใจอยากเข้ามาชมนะครับคันนี้คันจริงที่หน้าร้านครับมาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือ2นะครับเป็นภาษาไทยเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับวันหยุดก็เปิดนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ไม่ไกลนะครับและนะครับหาง่ายมากๆด้วยนะครับและใครนะครับที่สนใจต้องรีบต้องไวรถสวยนะครับโปรโมชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับและใครที่กำลังมองหานะครับรถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มต้องไลออนคาร์เท่านั้นนะครับและนะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับรถเข้าใหม่รถสวยๆของที่เราอัปเดตให้ทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้นะครับขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ